อันนี้ จุฬาคันนี้ ปีกสองเมตรกว่า ปีกแข็งแห้งครับ ติดลมเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยอย่าคิดจะเอาลงครับ เอาลงยากแห้งขนาดเสือก เบอร์สามจุดห้ายังขาดครับ เสือกใส่สามจุดห้านี่ยังขาด แต่ตอนนั้นเอาอยู่อยู่เอาลงง่ายผมเฮ็ดปีกปีกอ่อนปีกดูลม ขึ้นง่ายเอาลงง่าย ลมแห้งกับบ่ยังบ่ย่านปีกหัก ก็ใส่ไม้ไผ่สร้างไผ่ล่ะเฮ็ด ไม้ไผ่สร้างไผ่ลำแก่ๆสิออกสีเหลืองๆ ด้านหลังมันก็ อึ๊บ <coughs> นี่ครับด้านหลังของ ว่าวจุฬาคัน พ่นสเปรย์สีกันมอด แต่ในหลายปีครับ อันนี้ว่าจะพันอีกอยู่ โค้งทางหลัง โค้งเนี่ย โค้งกลางต้องดามครับสีกเนี่ยก็ต้องดาม คันไม่แก่ไม่ดีนี่หาป่องแบบลำป่องยาวๆนี่ บ่ต้องย่านครับบ่เรื่องว่าปีกจะหักกงจะหัก คอยเล้าเสมอกัน เล้าใหม่ แล้วครับสูงกว่าหลังคาบ้านนะครับ ว่าหลังคาบ้านสูงสามเมตรนี่สูงกว่าอีกนะครับ หน้าบาสับปีกกว้างสามเมตรเนาะ เรื่องงวนเล่นง่ายครับขั้นนี้ เรื่องสนุกครับ ส่วนสนุกครับ เอาเห็ดเอาเปิ้นพลาสติกครับเห็ด นี่นะสนุก ขี่สูตรสมัยใหม่ครับ ขี่สูตรสมัยใหม่ ประเทียบดำพันสายไฟล่ะแล้วก็กาวห้อน อยากให้สอดแจ้งง่ำขึ้นบงหัวนี่ตรงนี้เอา เอาเทียนครับ เอาเทียนมาอุดตรงนี้ไว้ เพื่อลดความร้อน เวลามันสู่ลมไม่แห้งมันเติดเติดแห้งๆในกลางคืน นี่ครับ ว่าวจุฬาสามเมตร สไตล์ผม ขึ้นไปถือร่มนี้นิ่งกริบ ยามเรียนเนี่ยซัดเลยนะครับถือร่มเนี่ย สองคัน คันนี้แลนหลักคันนี้จะแลนเล่น แลนโชว์เสือ เจอลมแห้งก็เอาตรงบ่ไหวครับคันนี้ เก็บมือ สถานที่มันแคบน้ำบ่มันจะหลุดสายลงมันหลุดลงยากตรงที่กว้างๆที่ตรงหน้าถึงเป็นตะเล่นคันเนี่ย คันปีกแข็งเนี่ย แต่ว่าคันนี้พื้นที่แคบก็เล่นได้แบบสนามฟุตบอลเนี่ยก็เล่นได้ตัวนี้ต้อง ส่วนคันนี้บุละของตรงหน้าของกว้างบุละครับหลุดสายลงสายสามสี่ร้อยเมตรเนี่ยหลุดสายลงได้ ปีกมันแข็ง คนเล่นต้องกำลังถึงครับ คนเล่นกำลังบ่ถึงเล่นบ่ได้คันนี้ ขากระดามนะครับดามสองอย่างดามขา กับดามกง ขันบ่ดามขานี่หัวซักทิ่มนี่แหละครับเบาจุฬาเนี่ยกันขาบ่แข็งนี่ ขึ้นไปเพราะมันขึ้นตั้งๆนี่หัวซักติ๊บหลุดเลย ขาแข็งแข็ง เบาจุฬาให้มันถ่วงหนักขาไว้ เวลามันขึ้นตั้งเนี่ยลมมันตีตี กลับด้านปุ๊บเนี่ย มันบ่มีแห้งทวงเลย แห้งทวงลงไปขาหัวสัก มันสูงหลายก็ต้องนอนไว้จั่งซี้แหละครับมันพื้นที่เก็บมันมันบ่มีตอนนี้ บาวมันสูงแห้ง สามเมตรกว่าบ่เนาะเกือบสี่เมตรความสูงบาว อัตราส่วนก็บ่ได้ยากยุ่งยากหยังดอกครับ เพิ่นก็มีอาจารย์หลายคนอยู่ที่ว่าใน YouTube ที่เขาเฮ็ดว่าวจุฬา โชว์ที่เขาบอกสัดส่วนกับใกล้ๆเคียงกันนั่นล่ะครับประมาณนั้นล่ะครับ หลักๆก็ โครงสร้างหลักนี่ของผมนี่ ปีกกับปีกกับคันโค้งนี่ ซ้ำกันครับ อัตราส่วนซ้ำกัน สามเมตรซ้ำกันส่วนส่วนขานี่ เอาคันโค้ง หารสี่เนี่ยมาคูณสามครับ มันนี่คือสามส่วนสี่ ของปีกอะ ของปีกของของสามเมตรอะ มันได้เท่าใดตัวนี้ได้สองเมตรยี่สิบห้าบ่ ครับ แล้วก็วัดอัตราแล้วก็แบ่งส่วนแบบนี้แหละครับ ใกล้เคียงกัน ส่วนผมวัดจากนั้นตรงนั้นเนี่ย วัดอยู่ตรงมัดอยู่ตรงกลาง กลางห้องปีก ส่วนตรงนี้ จากนี้มานี่ก็ห้าสิบเซน นี้มานี่ครับแค่นั้นละ ส่วนตรงนี้ก็ เส้นมาลืมเลย ก็โค้งเอาตามสวยงามนะครับตรงนี้ ตรงนี้ผมเอาโค้งตามความสวยงาม ไม่แม่นจะเมียดหนึ่งวะจากนี้มานี่ บ่ถึงเมียดมา เกือบเกือบเกือบเมียดนะมั้ง พอเห็ดออกมาแล้วมัน ขามันอ้วน ได้สัดส่วนดีผมก็เลยมัก ใส่ ผ้าใบกางเต็นท์นี่แหละครับบางๆเบาบ่หนักมันก็ขึ้นง่าย ยามเราเล่นไปดูๆเราก็เอาสเปรย์มาพ่นเอา พ่นกันแบบ กันลมมันทะลุเนาะ กันกันรูรั่วรูหยังไปก็ว่าไปมันก็มีความทนทานอายุงานมันก็ใช้ได้หลายปีนำ ครับว่าวจุฬา หม้องเก็บว่าวจุฬาผม มีสองคัน คันนี้แบบสำหรับสายโหดคันนี้สำหรับสาย นุ่มนวล ว่ากันไปเนาะตามกำลังคนเล่นเนาะ นี่แหละครับ หม่อนเสียก สามจุดห้า อันนี้สามจุดศูนย์ ตอนแรกว่าจะตัวนี้ขึ้นเบิ่งสภาพแล้วบ่น่ารอด ได้ขยับมาสามจุดห้าแทน